มนต์ไป
มาแซ่บๆกันค่ะ
กิจนิมนต์ก็ต้องลาได้เจ็ดวันอย่างนี้เป็นต้น
โต๊ะจีนค่ะวันนี้โต๊ะจีน
ดังจากนั้น ก็อยู่จำพรรษาสามเดือนถ้ามีเหตุจำเป็นก็ลาได้เจ็ดวัน อันนี้เป็นบัญญัติหรือเป็นเสขียวัตรหรือเป็น <coughs> สิ่งที่เราพระธรรมในพระธรรมวินัยต้องประพฤติปฏิบัติ อย่างเช่นเช่นพระสงฆ์ที่อยู่ในวัดบ้านหนองไฮจำพรรษาปีนี้เก้ารูปเก้าองค์ญาติโยม จำพรรษาเก้าองค์ปีนี้ญาติโยม ก็ได้มาจอง
มื้ออื่นมื้ออื่นเวียน
อืม
เมื่อเขาพรรษาเมื่อวานนี้
เทียนได้ยัง
จี๊ดจ๊าดเลยอ่ะ
แล้ว โยมจองกฐินแล้วโยม
เทียน
โยมมาจองกฐินแล้ว
เทียนรวมอ่ะเบิดหมู่บ้านมื้ออื่นน่ะ
ก็คือบริษัทคังเทนเทนโก้
แต่วันที่สิบสี่เริ่มทุ่มหนึ่ง
คุณโยม
ตา <clears throat> น้องตาสีบ่
ด็อกเตอร์
อ่า
ณัฐพัฒน์
นี่ที่หลายกว่าน้องคู่แล้วละมั้ง
คุณโยมนัท ด็อกเตอร์ณัฐพัฒน์และคุณเตอร์ขวัญโดม
น้องคู่ไม่เจอซี่บ่
ประธานบริษัทคังเซนเทนโก้ได้มาจองเป็นประธานหลักกฐินแล้วก็ญาติโยมก็สามารถร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีได้ อันนี้ถือว่าวัดบ้านหนองไฮมีเจ้าภาพกฐินแล้ว
ใครมาใครมาจอง โอ้
ญาติโยมก็ร่วมเป็นประธานร่วมเป็น
แซ่บบ่
บริวารกฐินหรือว่ากฐินสามัคคีได้อย่างนี้เป็นต้นอันนี้คืออานิสงส์เพราะว่าอะไรพระสงฆ์จำพรรษาเก้ารูปได้อานิสงส์กฐินอย่างมากมายมหาศาล
แซ่บบ่ ไก่แซ่บบ่ป้าไก่
อันนี้คือบุญกุศลในวันสุขโขปุญญสโยการสะสมบุญนำมาซึ่งความสุข ซึ่งญาติโยมท่านเจ้าภาพก็ประกอบด้วยคุณโยมแม่สมจิตยาบุษดี ลูกชายคุณโยมโกจนาถยาบุษดีพร้อมด้วยครอบครัวคุณโยมขจร
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มอย่างแซ่บเลยนะ
ขอเขาเพิ่มก็ได้เด้ล่ะ
วุฒิยาบุษดีพร้อมด้วยครอบครัว
หมดแล้วขอเขาเพิ่ม
คุณโยมลุงสวัย
ขอได้ขอได้เป็นหม้อเลย
สวงโพพร้อมด้วยครอบครัวคุณโยมคุณโยมลุงสมมิตร
ฉันเห็นเป็นหม้อเลย
สวงโพพร้อมด้วยครอบครัวและญาติพี่น้องที่มาจากจังหวัดนครราชสีมา มาจากอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์และพี่น้องชาวอำเภอลำปลายมาศพี่น้องชาวบ้านหนองไฮ ที่ได้มาร่วมบุญกุศลกับคุณโยมแม่สมจิตยาบุษดีที่ได้ทำบุญทิศให้พ่อสุวรรณยาบุษดีที่ญาติโยมตอนนี้
เด็กเสิร์ฟมามา
ก็รับประทานอาหารไปด้วยฟังเทศไปด้วยพ่อเป็น
เด็กเสิร์ฟมามาเอาน้ำจิ้มจอง
สักเขมีบทในการแสดงพระธรรมเทศนาเพราะว่าอะไรหลังจากที่พระสงฆ์ฉลองศรัทธาในงานทำบุญร้อยวันพ่อสุวรรณยาบุษดีแล้วในช่วงเวลาบ่ายก็มีพิธีชาปนกิจศพ ของคุณโยมแม่บุญมีพรหมจันทร์ บ้านหนองไฮคุ้มสองที่วัดเมนวัดบ้านหนองไฮในวันนี้ดังนั้นญาติโยมทั้งหลายที่ได้สดับตับฟังพระธรรมเทศนามาในเรื่อง เกี่ยวกับการสะสมบุญนำมาซึ่งความสุขดังนั้นญาติโยมสะสมบุญในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นอาหารภัตตาหารที่เราถวายภัตตาหารเพลในวันนี้ของคุณโยมเตี้ยโภชนาลำไปมาศถามว่าอาหารอร่อยไหม
ถ่ายรูปให้นะ
อาตมากระซิบดังๆอร่อย
ถ่ายรูปให้นะ
เพราะว่าอะไรกับข้าวอร่อยร้อน
<laughs> อาตมากระซิบดัง ๆอร่อย
กับข้าวร้อนพระอาจารย์ก็ฉันอะไรไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นนะเพราะว่า
เอาไว้เก็บผลงาน
เออไข่ตุ๋น
แล้วก็อาหารการขบฉันดีนะเพราะว่าตระกูลยาบุษดีจัด
เก็บผลงานไว้
ภัตตาหารถวายอันเลิศรสแก่พระสงฆ์องค์
ปลามาแล้ว จิ้ม
สมณะของพระพุทธเจ้าถือเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า
เอามือยาวๆนะคะ
และก็เลี้ยงญาติโยมทั้งหลายมีมกทายกสุวรรณแดงดีมกทายกวิวิชันศิลำและก็ตลอดถึงคุณโยมแม่เต่าต้อยติลำแม่แก้วลาคำนะสามสาวสวนนงนุชนะคุณโยม
เอาไปไหนแล้ว มา ยกอยู่
อะไรนะทิศเวศสิทธิจันทร์แล้วก็ตลอดถึงคุณโยมพ่อบุญเรียบสุเรลำเป็นต้นคุณโยมพ่อ
เออ มามาจะขยับให้มามา
สมพงษ์พรหมปัญญานะและชาวบ้านพี่น้องบ้านหนองไฮมาร่วมด้วยก็ขออนุโมทนาบุญสาธุท้ายสุดสุดท้ายนี้ขออานิสงส์ผลบุญทั้งหลายเหล่านี้ที่อาตมาภาพได้เล่าเป็นนิเขปบทเกี่ยวกับการทำบุญ
ปลาปลา หดตีนแล้วว่าบ่กล้าเลย